เอาสวัสดีทุกท่านทุกคนไม่งี้สมจะได้หยังกิน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
จะได้หยังกินนำเสนอ
อัน แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
อ่า
ลวกผัก
อ่า
ยอดผักปังกับอันยอดน้ำเต้า
อ่า
แจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืมแล้วอีหยังอ่ะอยู่ในถ้วยนั่น
หั่นเป็น อันนี้มก
หมกหัวปีบ่
อืมมกไก่
เอ้ยเสียบทะลุฟ้าอีกแล้วพี่น้องเอิ้นเทวดามากินน้ำคือเก่าคือเดิมล่ะ
มือนี่แหละ อืม
เพิ่มเติมก็แซ่บแซ่บพุ่นละอ้าวให้พี่น้องล่ะ
กินข้าวกับมือเลยแล้วอืม
ให้พี่น้อง น้ำลายไหลน้ำนะ พุ่นน่ะเอ้ย เอาพี่น้องมาโซโล่นำกันหลอดบานเฮา
อืม ยอดน้ำเต้าพี่น้องแซ่บแซ่บ
ย้อนน้ำเต้าบ่ขอเราว่ามันย้อนบักอือ
อืม บ่ยอดน้ำเต้า
โอ้
อืม
ย้อนพระคิกพะนะ
ยอดผักชีอยู่ใส่ยอดน้ำเต้า
เอาน้ำเต้ากับน้ำเต้าเอาน้ำ
ยอดน้ำเต้ากับยอดอันผักปังนี่เบิ่ง
น้ำผักปังเอาคุยแก้ว
อันปลาแดกปลาแดกนี่หั่นเอาเป็นตอน
เอ้ยแซ่บๆพี่น้องเอามาบ่บอกระยะห่างละเอา
ตำแจ่วพริกดิบ
อืม
ใส่มะเขือเทศ กรอบ สวัสดีครับพี่น้องคะ ตกสังแป้งอีกแล้ว
สวัสดีพี่น้องเป็นทางการมา เงากันคุณนะ อืม
เมื่อใดบ่ได้กินแจ่วบ่มีแห้ง
กินปนมันมีผักเหรอเจ๊
อืม
เอาได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ต้องมีผักมีแจ่ว เมื่อใดบ่มีแจ่วก็ต้องมีตำบักหุ่ง
แกง
แกงก็แซ่บแซ่บเพื่อน
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเบ้ยแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินน้ำครับ
สิสดเอาแต่น้ำดอกพี่น้อง
หอมทะลุจอพุ่นน่ะ อืม
สดเอาแต่น้ำ อืม
อืมเอาเข่าแล้วละเอาน้ำละลายเข่ากัน
แซ่บ แล้วได้เห็นหยังมัน
มันต้องกินง่ายแต่
ดู เบิ่งไหนเด้อ
อืม
ยอดน้ำเต้า ปลาแดกหั่นเป็นตอนๆเอา
อืม เอาเป็นหัวเอาเป็น หมกแล้วล่ะ
แล้วก็มาโขลก
ปลาแดก
เด็กเจ้า
อืม ปลาแดกครับ
ปลาแดกมาจากบ้านเฮา พุ่นละ เอาอยากเอาน้ำกินก่อน
อืม มาทุกคนทุกคน อืมเราก็จับ หนักปักปัง
ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ฝนตกไหม อืมหลาย อืม
มันบ่ได้ฝนตกไหมดอก
ตกโปกโปกอืม ฝนตกยุงมันหลาย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
งานน้ำเต้าเต้
เออหยอดน้ำเต้า สมัยตะกี้ก็หยอดน้ำเต้าแหละปลูกน้ำเต้าสมัยตะกี้พี่น้อง ปลูกน้ำเต้าใส่ห้าง
สมัยมือกับปูเก่าล่ะ
จะไปอยู่สวนมัน บั้นปลายไปอยู่สวนปลูกผัก เช้ามาอยู่กับผักกับหญ้าคือสิมีแรงเนาะพี่น้อง
ยอดปลาร้ายอดปลาร้า กินแล้วกินยอมกินเอาพี่น้องมันสิเบิด
กินโลดมื้อที่จำไม่ดอก กินผักหลายๆวิตามิน
อืม ฝนตกว่าสิซื้อหาซื้อแนวหวานมันก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
นั่นเด้ ซื้อมาให้แล้ว มันนี่มันจะสมบัติอยากแหละ มันจะไปซื้ออยู่นี่ประจำได้ปะ ขนมเปี๊ยะโบราณ
อืม
ใส่มะพร้าว บ่เคยกินมาเป็นสิบปีนี่บ่เคยได้กิน
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ดึงหัวออกหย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 อก พี่น้องมาใส่เบิดนะคือบ่เห็นนะ
อยู่นี่ล่ะ
มีชิมชิมซะนะ บ่หลายดอกทำไมเด้อ
อืมเอาก้อนนี้ไปเอา
มา กินรสเจ้ากินรสกินรส
อืม บ้าไม่กินอะไร ฉันจะกินขนม
กินใหญ่ไปไป ก็กันนะ อันนี้ก็ ตักน้ำแกงลาดลงไปพี่น้อง จังกินง่าย ให้เขามันเป็นก้อน เฮ็ดคือข้าวต้มนี่ ปลากิตู เอาไปกินตอนปลายถึงนี้ตอนปลาย
อืม
ไปซื้อมาอย่างสันปลา
ฉันแกงให้คุณกินฉันจะกินแต่ผัก
มาหัวปลา
เรื่องมื้อหน้าฉันจะต้มปลาแดกให้กิน
ไปแดกบ่
ปลาดุกต้มน้ำปลาแดก
วางสั่นเนี่ยต้มปลาแดกวันเนี่ย
ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บ สมัยโบราณเขาจะต้มใส่ หม้อดิน อุ่นกินทุกเวลา โรยพริกผงบีบมะนาว
คักขนาดพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
มาหัวปลา
มากแล้วเนี่ยเนื้อมันก็กินกับเนื้อ
เอ้าแต่มันหัวก็กินหัวแต่มันแซ่บล่ะ
โอ้ยถึงลูกโดดสิตายกินได้มันบ่เอาดอก
เอาใส่เฮ็ดหยังน่ะ
ใส่ให้คน
อืม หมกหัวปลีก็แซ่บ
หรือสดน้ำไม่แห้ง
กินโซดร้อนๆยังแซ่บมันมีแห้ง
อันนี้ร้อน
อืม มันเย็นนะ ทำไมลำลาพระจากครับบ๊ายบายครับ